หน่วยที่หนึ่ง การคิดและการคิดอย่างมีวิจารณญาณ หนึ่ง ความหมายและประเภทของการคิด สอง ความหมายของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ สาม วัตถุประสงค์ของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ สี่ ลักษณะของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ห้า กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ หก ทักษะของคนที่มีการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ความหมายและประเภทของการคิด การคิดหมายถึงกระบวนการทางปัญญาที่เกิดขึ้นกับทุกบุคคล จากองค์ประกอบหลาย ๆ ด้าน ทำให้ความคิดของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน บุคคลต้องใช้การรับรู้ ความจำ ความรู้ และประสบการณ์ มาสร้างให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่มีความหมายและสามารถนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาได้ ความหมายของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างมีวิจารณญาณหมายถึง ว่าการใช้ความคิดในวิเคราะห์ สังเกต ตัดสินใจ และแก้ไขปัญหา โดยยึดหลักการคิดด้วยเหตุผลจากข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ใช้อารมณ์และการคาดเดา โดยพิจารณาความเป็นไปได้ในแง่มุมต่างๆ ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือความถูกต้อง คิดด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง ใช้สติปัญญา และคิดอย่างไตร่ตรอง วัตถุประสงค์ของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างมีวิจารณญาณมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เกิดความคิดที่รอบคอบ สมเหตุสมผล ผ่านการพิจารณากลั่นกรองอย่างดีแล้ว สอง เพื่อการตัดสินใจอย่างถูกต้อง สาม เพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผลและเหมาะสม สี่ เพื่อการศึกษาวิจัยและเรียนรู้ ห้า เพื่อการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ลักษณะของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างมีวิจารณญาณต้องประกอบด้วยลักษณะดังนี้ หนึ่ง การตั้งคำถาม การคิดอย่างมีวิจารณญาณเป็นคำถามเพื่อค้นหาข้อมูลจากเรื่องที่ผ่านมา และอ้างอิงจากข้อมูลที่เชื่อถือได้ สอง ค้นหาเหตุผลและแสดงออกอย่างมีเหตุผล สาม ทำความเข้าใจเรื่องราวในสถานการณ์ปัญหาอย่างละเอียดและบอกถึงใจความสำคัญ สี่ การสร้างทางเลือกโดยเปิดใจกว้างมากกว่าหนึ่งทางเลือก ห้า ยอมรับหรือพิจารณาความคิดเห็นและเหตุผลผู้อื่น กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การทำความเข้าใจกับปัญหาให้ชัดเจน โดยรวบรวมประเด็นปัญหาแยกแยะปัญหาเป็นหมวดหมู่ และจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ตีความข้อมูลที่คลุมเครือให้ชัดเจน รวมทั้งนิยามความหมายของคำหรือข้อความให้ชัดเจนและสมบูรณ์มากที่สุด ทักษะของคนที่มีการคิดอย่างมีวิจารณญาณ คนที่มีการคิดอย่างมีวิจารณญาณจะมีทักษะดังนี้ สามารถกำหนดหรือระบุประเด็นปัญหาได้ หนึ่ง ระบุปัญหาสำคัญได้ชัดเจน สอง ระบุเกณฑ์เพื่อตัดสินคำตอบที่เป็นไปได้ สามารถคิดวิเคราะห์ข้อโต้แย้งได้ หนึ่ง ระบุข้อมูลที่มีเหตุผลหรือน่าเชื่อถือได้ สอง ระบุข้อมูลที่ไม่มีเหตุผลหรือไม่น่าเชื่อถือได้